จังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้แทนปปสภาคห้า นะครับท่านผู้การเชียงใหม่ท่านรองผู้บัญชาการผู้การแพร่นะครับผู้แทน เชียงราย แพร่ลำปางนะครับเรือสื่อมวลชนนะครับล็อตนี้ ใน ในรอบสามปีคลังนะครับตั้งแต่เปิดเปิดโกดังมาเลยนะครับ ประมาณสองสัปดาห์เฝ้าอยู่สองสัปดาห์ แล้วก็ตอนตอนเข้าจับตอนชาร์จจับนะครับก็มีการควบคุมการปฏิบัติผมเนี่ยมอนิเตอร์ตลอดแล้วก็เป็นรองท่านรองผู้บัญชาการท่านรองต้า นะครับเป็นผู้หัวหน้าชุดเข้าจับกลุ่มคนแรกนะครับดี ดีที่คนร้ายเนี่ยไม่ไม่ต่อสู้นะครับเราได้มาห้าคน ได้ยาบ้ามาสิบ สิบล้านเม็ดนะครับ แล้วก็มีปืนมีอะไรนะครับแล้วต่อจากนั้นแป๊บเดียวนะฮะของสืบ จังหวัดเชียงใหม่ก็แจ้งว่าจับยาได้อีกสองล้านห้าแสนเม็ดที่สารพี นะครับที่แพร่ นะครับ ก็จับได้อีกหกแสนกว่าเม็ดนะครับแล้วก็ ลำปางนะครับที่สวนป่าอีกสองแสนเม็ดเนี่ยรายงานมาพร้อมๆกันเลยนะครับก็เป็นผลการทำงานที่เราทำงานร่วมกันในทีมงานนปยสสามสิบห้าโดยมี ท่านแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยเป็นหัวอยู่นะครับพวกเราทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับทหาร หลักก็ตามแนวชายแดน ส่วนเข้ามาหลุดรอดเข้ามาก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจปกครอง นะครับปปสเนี่ยเราทำงานร่วมกันมาตลอดตามที่สื่อมวลชนเห็นนะครับ ส่วนในรายละเอียดในการจับกุมทั้งสี่คดีเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ ให้ผู้จับดีกว่าเพราะมีรายละเอียดแต่ว่าขอสั้นๆนะครับคนละไม่เกินสามนาที
มาถึงเที่ยงวันนะครับเราก็ดำเนินการจับกุมนะครับ ซึ่งนายเจดาโอรับว่าเป็นเจ้าของยาเสพติดจริงนะครับพร้อมรถแล้วก็มีขบวนการร่วมอยู่นะครับเป็นรถนำและเราเช็คได้แล้วก็ตรวจยึดมาไปจอดทิ้งไว้ที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับดำเนินการส่งสอบสวนพนักงานสอบสวนแล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับส่วน ชุดขยายผลนะครับได้ดำเนินการขยายผลเพื่อจะดำเนินการจับกุมผู้ร่วมกระบวนการต่อไปครับ
วัดระยอง รับจ้างมาแปดหมื่นบาทครับผม ครับขอบคุณครับ
ทั้งรถยนต์และเงินสด ก็ได้เงินมาประมาณหกล้านบาทครับ ครับขอบคุณครับ
สื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้หน่วยบัญชาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเขตดำเนินการชายแดนภาคเหนือที่ สิบห้า ซึ่งมีหน้าที่วางแผนในการประสานงานและก็บูรณาการหน่วยดำเนินการเรื่องของการสกัดกั้นและก็ปราบปรามยาเสพติด ของกลางที่เราจับได้วันนี้ สิบสาม ล้านเม็ด
ที่มีโครงนะครับก็คือด้านซ้ายครับคันแรกเป็นรถยาริสจากบริษัทเช่านะครับแล้วคันที่สองเป็นรถที่มีโครงนะครับก็จากการสืบสวนและประสานงานกับบริษัทเช่ารถก็ทราบพิกัดของรถว่าจาก จี พี เอส ที่จากบริษัทครับไปโผล่ตรงแม่แฝกครับซึ่งเป็น
สำหรับเครือข่ายนี้สิ่งที่พิเศษเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นการจับยาเสพติดเป็นเคสธรรมดา เคสนี้ที่เราภูมิใจที่สุดคือเราได้ทำลายองค์กร ค้ายาเสพติดองค์กรอาชญากรรมที่ค้ายาเสพติดรายใหญ่ น่าจะเรียกว่าที่สุดของของภาคห้าเรานะครับเครือข่ายนี้ขนยาเสพติดมากมายหลายคันนะครับมี ยาบ้าหลายร้อยล้านเม็ดที่ผ่านเครือข่ายนี้ไป นะครับวันนี้เราจัดการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมนี้ได้นะครับก็เป็นความ ต้องชื่นชมสืบสวนภาคห้ากับสืบสวนจังหวัดเชียงรายนะครับที่ทุ่มเททำงานกันอย่างจริงจังครับขอบคุณครับ
กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัด
ตอนนี้ก็จะใช้สามสีดังดังกล่าวข้างต้นครับ สีน้ำตาลเข้มสักพักจะกลายเป็นสีดำนะครับ ก็เบื้องต้นยืนยันว่ามีสารเสพติดเมทแอมเฟตามีนจริงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทางทางตำรวจก็จะส่งยืนยันอีกที
ทอเสียนะครับแล้วตัวนี้เป็น บัวหิมะครับพอบัวหิมะเนี่ยมันไปรับที่นิธิสิงห์ประมาณสักเที่ยงครึ่งนะครับรับบัวหิมะเสร็จนะครับขับรถไปที่แม่แฝกแล้วมีคน
ดำออกแล้วก็เอายาเสพติดที่ซ่อนไว้ด้านในแล้วใช้ไม้ตีปิดอีกทีหนึ่งกันร่วงนะครับแล้วก็
ที่สยามรถยนต์นะครับแล้วก็เอายาเสพติดทั้งหมดซุกซ่อนจำนวน หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ดนะครับบรรจุอยู่ข้างในนะครับ
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน